โอ้ เพียบเลยบนโต๊ะ <laughs> วันนี้มากับเจครับ เจเลิกงานพอดีครับ ก็เลยแวะเข้ามากินครับผม โอ้ นานๆได้กินทีครับ ในรอบ3 ปี แล้ว พอแล้ว มันจะล้น
เอาเหรอเอ็งใส่แล้วเหรอ
มันจะล้นใส่รู
อ้าวไม่รู้เนาะ
สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับผม วันนี้ครับก็ มากินหมูกระทะครับ เจ๊พามาเลี้ยง อยู่ ในโซนอำเภอบ้านกรวดครับ เพชรหนองคายครับผม อร่อยไหม อร่อยไหม บอก FC ดิ อร่อยไหม อร่อย เราไม่ได้กินทุกวันนะครับ ในรอบ3 ปีครับ ได้กินกัน รอบ3 ปีนะ ไม่รู้ว่าวันนี้เจ๊ใจดีอะไรไม่รู้พามาเลี้ยงครับ โอ้ร้อน ไข่นกกระทาครับ บอกเลย โคตรร้อนนะ ต้องเอามาตากไว้ก่อนนะให้มันเย็น โอ้ดูเจ กินแต่กุ้งอย่างเดียวเลย
เมาแล้วเนี่ย
ฮะ
อิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มก็อิ่มตัว
เอ็งกินให้หมดนะ
หมดซ้ำนี่ไม่เหลือ ห่อได้ดิ
จะบอกนะเอ็งจะห่อ
ถ้าเราแบบว่ากินไม่หมดอะไรเงี้ย คู่ไข่นกกระทาดาบผัก ว้า ยับเลย นี่ครับ อร่อยนะครับ มาเด้อพี่น้องกินหมูกระทะยามแรง เลิกงานก็มาเลยครับเพราะอยู่ใกล้ๆที่ทำงาน เลิกงานก็ เย็นมาก็แวะมากินได้ครับ กินแต่กุ้งอย่างเดียว
เมาหมูกระทะแล้วนะ
อู้ตอนใหญ่ใช่ล่ะ หึ ปาด คอยซิโมมไงหมด สมัยแต่ก่อนนะโอ้ ร้านหมูกระทะงี้ไม่เข้าหรอกพี่น้อง ไม่คุ้ม ถ้าเราเข้าอ่ะ แบบว่าต้องไปกินแบบบุฟเฟ่อะไรประมาณนั้นครับ ถ้ากินบุฟเฟ่นี่ ไม่ต้องสืบแล้วพี่น้องเอ้ย อดข้าวอดน้ำไปเลย เข้าไปแต่ทีนี่ ให้หมดไปประมาณสัก10 กิโล อันนี้เป็นหมึกกรอบครับ เห็นไหม สมัยแต่ก่อนนะผมกินนี่กินเยอะมากนะครับ กินแบบว่าเจ้าของร้านแบบมองอ่ะ แล้ว คุยแกะ คุยแกะ
อืม แค่นี้ก็โลก็จะไม่หมดละ
สมัยทุกวันนี้พี่น้องแบบว่า มันเป็นยังไงอ่ะ ผมจะพูดเล่าความให้ฟัง เรากินเยอะมาบ่อยๆแล้วใช่ไหมเหมือนว่าช่วงนี้มันแบบว่าเป็นโรคเบื่ออาหารนะ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเป็นนะ ผมว่าทุกคนน่าจะเคยเป็นครับแบบว่า เป็นโรคเบื่ออาหารไปเลยเชื่อไหมผมกลับบ้านไปผมก็ กินข้าวกับปลาทูเค็มครับอร่อยที่สุดแล้ว ปลาทูเค็มทอดอะไรประมาณ
นะขอไข่หนึ่งอัน อุ้ยเย่
ระวังดาดปากนะ
เออร้อนจริงอะ ร้อนจริง งอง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 
ทุกวันนี้มัน ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้ครับแต่เหมือนว่ายังไงวะผมพูดไม่ถูกเหมือนคนเหมือนแบบโรคเบื่ออาหารนะ
แก่แล้ว
สงสัยแก่แล้ว นี่ อย่าพูดคำว่าแก่เดี๋ยวพี่นเรศโทรมากวนวัยรุ่นสามเข็มอีก <laughs> พี่นเรศบอกว่าไงวัยรุ่นสามเข็ม
วัยรุ่นเข็มสาม
ผม วัยรุ่นเข็มสาม ผมพลาดโอกาสเลยครับที่ผมไปอยู่ระยองผมไม่ได้ไปหาแกตอนที่แกมาใกล้ๆนะ โอดเห็นพี่นเรศเลย ที่ก่อนนี้เขารวมตัวกันเนาะพี่นเรศพี่ต่อ แต่พี่เอ็มนี่นานๆจะได้โทรคุยกันครับ ดูว่าเจกิน เจไม่กินหมูไม่กินอะไรนะ ดูครับ
มันแบบมันเมาอ่ะแบบว่ามันเมา
กินแต่กุ้งครับ อุดมสมบูรณ์ครับ อ้วนคือกู <laughs> มาเราโซยต่อพี่น้อง อย่าให้ ไหนๆก็มาแล้วกินแบบให้คุ้มไปเลย อันนี้เขาก็เราไปตักมานี่ชั่งกิโลนะครับ กิโลละ240 บาท อร่อยเสย อร่อยเสยครับน้อง อยู่นี่ก็ที่มารอบไปกินไม่ถึงโลนะ มาได้พี่น้องกินหมูทะ อร่อย เจ๊บอกว่ายอมแพ้ไปแล้ว คำโอโอ จัดคำโอโอไปเลยพี่น้อง อร่อย พี่น้อง นั่งตานี่อะไรคนอิ่มแล้วอะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ